แล้วเขาจอดที่ตู้เบนซินแล้วหนูบอกว่าน้ำมันหมดค่ะ จากนั้นเขาก็เดินมาตบแล้วก็ต่อยหนูค่ะ
เขาด่าไม่งั้นผมไม่ทำผู้หญิงแน่นอน ผมมาทนอยู่นานแล้วพี่
เขามาจอดเติมน้ำมันค่ะ แล้วเขาจอดที่ตู้เบนซินแล้วหนูบอกว่าน้ำมันหมดค่ะ แล้วเขาหนูก็ถามเขาอีกทีนึงแล้วเขาก็บอกหนูว่ามึงนี่มันแรดจังเลยเนาะแล้วหนูบอกพี่มาว่าหนูอย่างนี้ได้ไงคะจากนั้นเขาก็เดินมาตบแล้วก็ต่อยหนูค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
เขาเป็นใคร
หนูไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่หนูเติมน้ำมันมาหนูไม่เคยเติมให้เขาอะค่ะ
เหรอ
เพิ่งครั้งแรกค่ะ
แล้วแล้วแล้วนอกนั้นเขาทำอะไรเราอีกไหม
เขาตบหน้าแล้วก็เขาต่อยมาผ่านมาโดนตรงนี้หนูอะ
อันนั้นคือมาเติมยืมรถเข้ามา แล้วเออมันมีซาเล้งอะจอดบังอยู่ เออ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวรอให้ซาเล้งมันออกแล้วจะบอกนี่น้องก็บอกอันนั้นไม่มีไม่มีคือ
อ่า
เครื่องอะมันดัง มันอาจจะสื่อสารกันผิดพี่
อ่า
เพราะไอ้รถอะมันมาเติมมันใหญ่เลยเสียงเสียงมันดัง
ไม่แล้วแล้วทำไมพี่ต้องไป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 ตบ
ก็เขาด่าผมครับพี่
เหรอเขาด่าเราก่อนใช่ไหม
เขาด่าไม่งั้นผมไม่ทำผู้หญิงแน่นอน
เหรอ
ครับ ผมเที่ยวผมอยู่อย่างนี้มานานแล้วถามดูได้ผมเติมทุกวันน้ำมันเนี่ย
แล้วแล้ว ไม่ที่พี่ไปบอกเขาแรดอะไรเงี้ยมันจริงไหม
พูดจริงตอนที่ว่ามีปัญหาแล้วก็ตามจะกระถือผมอะสามสี่คนเนี่ย
แล้วพี่ทำไมถึงต้องคิดต้องไปทำร้ายจะบอกความดีๆไม่ได้เหรอ
ก็เขาด่าผมไง ผมมาทนอยู่นานแล้วพี่
อ๋อ
นี่พอเขาด่าขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันนะ
เคยเจอน้องเขาไหม
ไม่เคยเจอพี่
อืม ด่าว่าไง
ด่านะครับ
เพราะว่าเรายังไม่รู้ใครเป็นผู้เสียหาย
แต่คือผมเสียไปทั้งคู่
เหตุมันเกิดยังไง อยู่ๆเหตุมันจะเกิดแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้
แล้วแล้วก็เหตุทะเลาะวิวาท
จริงจริงครับ
ใช่ใช่ มันต้องมีเรื่องไปมีปัญหาถึงจะเหตุเกิดได้
จริงๆครับ อยู่ๆใครจะมาตบผู้หญิงคิดเอาเองแล้วกัน
เออมันเป็นงานในพื้นที่ผมผมก็รู้
ก็นี่ไงแล้วผมแล้วผมห้ามไม่เชื่อ
เรื่องผู้ชายพอครับ
พื้นที่ผมผมก็รู้ว่าอะไรมันเป็นปัญหายังไง มันเกิดจากอะไรเราว่าเขาเขาว่าเรายังไง
อ่ะอย่างนี้
มันเกิดกันเราต้องคุยกัน
ไปคุยกันแต่คือตอนเนี้ยผมไม่ได้คุยแล้วเพราะผมห้ามไม่เชื่อแล้ว
โทษโทษไม่ด่าทำไม่ด่านะน้อง
อ่าอ่า
ห้ามไม่เชื่อผมก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มา
ผมกลัวน้องเลย
อ่าอ่า
เอาไปคุยแล้วไง
พี่จะเคลียร์เขายังไง
ก็เคลียร์ยังไงก็เราก็คุยกันครับ มันปัญหามันเกิดกันยังไง เราคุยกันเบื้องต้นเราก็ต้องคุยกันก่อนอยู่แล้ว
อืม แล้วพี่พี่อยู่ฝ่ายไหน
ผมไม่ได้อยู่ฝ่ายไหน ผมเป็นผู้ใหญ่อยู่ในหมู่บ้านนี้
เออ
มันแก้ไขไม่ได้หนูโดนหนูเป็นผู้หญิง
ก็ไปดิ ก็ไปดิ
หนูอายุเท่าไหร่พี่หนูอายุแค่สิบเก้าแล้วเขาอายุเท่าไหร่
อ่ะ ก็คุณอยู่อยู่คุณจะไปโดนตบได้ไงอ่ะ
พี่ต้องถามคนของพวกพี่ค่ะ
อ่ะเขาว่ายังไงคุณไปว่าไงเขาก็
นะไปโรงพัก
อยู่ๆเขาจะ
พี่ก็เข้าข้างแต่คนของพี่ พี่คะแล้วพี่มีสิทธิ์อะไรมาว่าหนูแรกอะคะ
แล้วเขาทำไงเขาทำไง
เขาเข้าเดินเข้ามาตบหน้าหนูแล้วก็ต่อย
ตบตบหน้ากี่ที
ทีนึงค่ะแล้วก็ต่อย
กี่ทีมีกล้องนะ มีไหม
ไม่มีพี่
ไม่มีกล้อง
มี
ไม่มีค่ะ
ยังไงเนี่ย
ไม่มี
แต่มี
ตบผู้หญิงก็ไปต่อยตรงไหน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังผมพูดก่อนฟังพูดก่อนฟังฟังถามทีละคน
เดี๋ยวฟังเขาทีละคนไม่ต้องพูดเราไม่ต้องพูด
โอเค เราเราเรารับว่าเราทำร้ายน้องเขาไหมเรา
เอาฟังเขาทีละคนไม่เป็นไร
ทำร้ายจริง
รับไหม
อ่ะ
ตบตบ ตบทีเดียว
เออ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ